สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะคะ มื้อนี้พามากินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้เมนูก็มีป่นกบจ้า เมนูป่นกบเนาะ แล้วก็มีอัน
อืม
น้ำตับ บ้านหนูเอิ้นน้ำตับเนาะ
อืม
ภาษาไทยเอิ้นเผือ ส้มตับน่ะนะ
อืม
จะเอาตับมาเอ็ดส้มนะจ๊ะ นี่น้ำตับ แล้วก็ผักก็จะมีมะโถ มีผักกาดซอยจักหน่อย แล้วก็มีผักกาดขาวลวกเนาะ กินกับป่นกบ อันนี้ก็จะเป็นข้าวจี่ทอดเนาะ แม่ทอดเธออันน้ำพริกกินไปโรงเรียนจะทอดเอาเนาะ เอาข้าวจุบไข่แล้วก็ทอดจ้ะ จ้า ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่มาคอมเมนต์เนาะ แม่เห็นทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ แม่ตอบทุกคอมเมนต์ อาจจะช้าแด่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแฮปปี้พริกเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ มื้อนี้นั่งอยู่อันบรรยากาศดีพี่น้อง
อืม
ลมมื้อนี้แล้วก็นั่งอยู่อันข้างหลังจะเป็นอันนั้นเด้อจ้ะ เห็นบ่
แล้วก็กู้เข้าครับ
เป็นกองข้าวจ้ะ
อืม
กองข้าวพอดี อันนี้ข้าวโซนนี้จะเป็นข้าวเจ้าเนาะเกี่ยวเอาเนาะค่ะเนาะ
พระเจ้า พระ อืม
เกี่ยวเอาแล้วเพิ่นละตีเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีหลายจ้ะ มันมีหลาย ข้าวเจ้าเอ็ดไว้กินจ้ะ ข้าวเจ้าเอ็ดไว้กิน มีหลายปะเลยหั่นเด้ แล้วบัดแล้วพ่อบ้านเพิ่นก็ละตีแล้วบัดนี้ <laughs> มาจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อ
ตีก็ตีกับมื้อแลงพู้นแหละครับพี่น้องเอ้ย มื้อแลงมาตีข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเลิกงานเพิ่นก็ละตีข้าวแล้วบัดนี้พี่น้อง มาจ้ะ ป่นกบ ป่นกบ ของโปรดแม่ เมนูกบเนาะจ้ะเนาะ ก็ขออภัยสำหรับคนที่ไม่กินเนาะจ้ะเนาะ แต่คนที่กินก็จะฮู้ว่ามันแซ่บเนาะ
อืม
มันก็ผักลวกจ้ะแซ่บ
ผมค่า
ป่นเสื้อข่า เอาไปปิ้งก่อนจ้ะ ปิ้งข่า ปิ้งกบ แล้วก็มาตำป่นจ้ะ ล่มด้วยจ้ะ มื้อนี้ล่ม อาหารเด็กกับข้าวจี่ทอดนะจ๊ะ เคยกินบ่พี่น้อง เฮ็ดง่ายจ้ะ ไม่ต้องดังไฟ ปั้นข้าวแล้วก็ซุบแป้งแล้วก็ทอดเลยจ้ะ มาจ้า แซ่บๆนำกัน
หอมเข้าข้างหลังครับพี่น้อง
ได้กลิ่นข้าวข้างหลัง พ่อบ้านเพิ่นจัดฉากจ้ะ
บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
ส้มตับแซ่บเลยพี่น้อง เอาตับมาซับซับซับเนาะแล้วก็เอ็ดส้มเนาะ เอ็ดส้มแล้วก็ แบบเวลามันส้มเนาะ เราก็ซอยตะไคร้ พริกสด แล้วก็มะเขือคืนเนาะเห็นบ่แนวมัน ซอยตะไคร้มะเขือคืนซื่อ เอิ้นว่าแปงจ้ะ ถ้าเป็นส้มแล้วก็เอิ้นว่าแปง ป่นเสิร์ฟปลาแดกจักหน่อยเลยพี่น้อง เวลา แม่เอ็ดกับข้าว แม่จะไม่ได้เอ็ดหลายปานเลยเด้อ จะเอ็ดแบบว่าพอดีกินเนาะ มีคือมันเหลือเนาะ เอ็ดแบบว่าพอดีกินหมดนะพี่น้องแบบมีคือเหลือเนาะคันเหลือก็เสียดายของแบบนี้จ้ะ ผักกาดหิน มื้อนี้ผักมีหลายจ้ะ <laughs> ข้าจะปิ้งกบเลย <laughs> ไม่ได้เก็บผัก
ลมก็ว่อยๆไปน้องเอ้ย
ลมจะลม เพราะบ้านเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ
คักอยู่เด้น้ำตับนี่ครับพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งเนาะ ลมหนาวอีบ่เลย <laughs> พี่แม่นละหนาวอีบ่เนาะ แม่หากะสระผมก็เลยไม่ได้มัดผม นั่งอยู่เตอต้นมะขามเด้อพี่นะ <laughs> มือมะขามก็หล่น <laughs> พอปานอันในมิวสิกกันเนาะ <laughs> มิวสิกเกาหลีกันเนาะลมพัดแล้วใบไม้หล่น <laughs>
โอ้บรรยากาศดี แดดพอดีอ่อนๆลมพัดเย็นๆ
ช่วงเช้าอากาศดีค่ะช่วงเช้า ถ้าลมไม่นี้น่ะจะหนาวเนาะจะหนาวอีกจะเย็นอีก สองสามมื้อมานี่ไม่ค่อยมีลมจ้ะ วันนี้กลับมาลมอีกแล้ว
<coughs>
เยอะหนาวอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยหนูน่ะมักยามหนาว จังนอนรับแซ่บเนาะ
นี่แม่นบ่ได้ประหยัดน้ำ
ฮะ
ได้ประหยัดน้ำ
<laughs> คนมีคู่นะเขาคือ คนมีคู่ต้องมักยามหนาวเขาว่า
อืม ไปยังบ่มีคู่ก็หาได้ครับพี่น้องเด้อ
คนโสดจะต้องมักยามร้อนเพิ่นว่า <laughs> เว้าเหยาะเด้อพี่น้องเด้อ อิ่มหมดเลยนี่
ยัง
เนาะคือเอ็ดสงบเสงี่ยมแท้ <laughs> คือเอ็ดปานถึแม่หายแท้ เพิ่นเว้ามีเก่งจ้ะพ่อบ้านนะ แต่ก็ ถ้าเพิ่นได้ที่ก็มีเหลือจ้ะพี่น้อง <laughs> ใช่ปะ
ใบมะขาม นั่งอยู่ใต้ต้นมะขามเนาะ
เดี๋ยวส่งท้ายอีกจะคำเนาะพี่น้อง
เบาเลยพี่น้องเลย จำหนีบจำหนีบ จำแล้วก็หนีบ
จิ้มไข่ทอดเด็กก็ เอาจีทอดเนาะ แซ่บ เอ็ดโนโน่เนาะ <laughs> จ้า แม่กับท่านได้อิ่มเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะมันละหึงโพดเนาะพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ